สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายว่าดวงความรักนะคะของท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะดวงความรักของท่านในเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอาร์ทิมิสขึ้นมาค่ะถ้าถามถึงความรักก็มักจะเป็นความรักที่ เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นคบหาใครสักคนหนึ่งเหนื่อยต่อการที่ต้องเอาอกเอาใจเขาไม่พอยังต้องเหนื่อยกับการที่ต้องมาตามใจคนที่อยู่รอบๆข้างเขาอีกนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงนะคะที่เกิดในเดือนเกิดในราศีเมษนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะอย่าพยายามเอาแต่ใจมากจนเกินไปค่ะพยายามลดลาวาศอกหน่อยแล้วก็อย่าพยายามใช้อำนาจมากนะไม่งั้นคุณอาจจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงที่เด่นของคุณก็จริงนะคะแต่ว่าการทำอะไรที่มากเกินไปมันทำให้คู่ของคุณเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัดและเกิดความรู้สึกที่จะอยากจะเล็ดลอดออกจากการถูกบังคับหรือการถูกกดดันได้ง่ายนะคะต้องพยายามลดความเอาแต่ใจลงแล้วก็ลดอารมณ์ลงนะคะถ้าพูดถึงในแง่ของ การติดต่อเกี่ยวพันกับเรื่องงานกับคนรักเนี่ยก็ถือว่ามีงานเข้าค่อนข้างชุกเลยทีเดียวในรายไหนที่แบบทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักเนี่ยนะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าคุณสองคนต่างก็มีพละกำลังในเรื่องของการมุ่งมั่นที่จะเอาชนะกับคู่แข่งคู่ต่อสู้ของคุณได้อย่างดีทีเดียวเน้นหนักในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนรักจะส่งเสริมดวงคุณอย่างยิ่งค่ะหากต้องการอยากจะรู้ดวงเกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะสามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกและพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ